สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่แบบน่าทึ่งมากๆครับ ความสัมพันธ์ระหว่างความคิด ร่างกาย แล้วก็เอ่อพันธุกรรมของเรา โดยอิงจากข้อมูลเรื่อง placebo กับศาสตร์ใหม่ๆ อย่าง epigenetics นะครับ คือประเด็นหลักที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ ความคิดของเรา หรือว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเนี่ยมันมันเปลี่ยนร่างกายเราในระดับชีววิทยาได้จริงๆหรอ เราจะมาลองทำความเข้าใจกลไกเบื้องหลังกันจากข้อมูลที่เรามีนะครับ ซึ่งอยากจะเริ่มจากเอ่อการทดลองหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เกิดขึ้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ที่เขาทำให้กลุ่มชายสูงวัยเนี่ยกลับมาแข็งแรงเหมือนเอ่อเหมือนย้อนวัยไปเลย การทดลองนี้ที่ฮาร์วาร์ดเนี่ยครับเขาพาผู้ชายสูงอายุ แปด คน ไปอยู่ในที่ที่จัดสภาพแวดล้อมเหมือนปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เป๊ะๆเลย อยู่กัน ห้า วัน แล้วก็ขอให้พวกเขาเอ่อใช้ชีวิตเหมือนกับว่าตัวเองกลับไปอายุ ห้าสิบ ปลายๆจริง ๆ ก็คืออ่อนกว่าอายุจริงตอนนั้นตั้ง ยี่สิบสอง ปีนะครับ
ค่ะ ผลที่ออกมานี่คือ โอ้โห น่าทึ่งมาก กลุ่มที่ใช้ชีวิตเหมือนตัวเองหนุ่มขึ้นนะคะ มีพัฒนาการทางร่างกายที่ดีขึ้นแบบชัดเจนมากจริง ๆ ค่ะ เมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุมนะ ที่แค่ให้นึกถึงอดีตเฉยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคล่องตัวความสูง การเดินความยืดหยุ่น หรือแม้แต่การมองเห็นการได้ยินความจำคะแนนทดสอบสมองต่างๆ ก็ดีขึ้นหมดเลยค่ะ บางคนถึงกับเออไม่ต้องใช้ไม้เท้าช่วยเดินแล้วด้วยซ้ำไปค่ะ
โห ฟังดูสุดยอดเลยนะครับ แต่คำถามคือมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ ในทางชีววิทยา แค่เราเปลี่ยนความคิดหรอครับ หรือว่ามันมีกลไกอะไรที่เอ่อซับซ้อนกว่านั้นอยู่เบื้องหลัง
อืมคำตอบส่วนสำคัญน่าจะอยู่ในเรื่องพันธุกรรมของเรานี่แหละค่ะ แต่ไม่ใช่ในมุมที่เราเคยเชื่อกันว่า ยีนคือพิมพ์เขียวที่แบบแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะคะ ข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยชี้ว่า ดี เอ็น เอ กับยีนมันเหมือนเป็นชุดคำสั่งที่เอ่อพร้อมจะตอบสนองต่อสัญญาณต่างๆ มากกว่า ลองนึกภาพ ดี เอ็น เอ เป็นโครงสร้างใหญ่ ๆ นะคะ แล้วก็มียีนเป็นส่วนย่อยๆ ที่คอยสั่งสร้างโปรตีน ซึ่งโปรตีนเนี่ยก็เป็นตัวสร้างเป็นตัวควบคุมแทบทุกอย่างในร่างกายเราเลย
อ๋อ ครับครับ งั้นก็ท้าทายความเชื่อเดิมๆเลยสิครับ ที่ว่ายีนกำหนดทุกอย่างแบบ มียีนมะเร็งต้องเป็นมะเร็ง มียีนเบาหวานต้องเป็นเบาหวานอะไรแบบนั้น เพราะข้อมูลบอกว่าจริง ๆ แล้วมีคนไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับที่เป็นโรคจากพันธุกรรมโดยตรงจริง ๆ แต่อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่เลยมันเกี่ยวกับวิถีชีวิตเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมากกว่า
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเลย และนี่คือหัวใจสำคัญของศาสตร์ที่เรียกว่า epigenetics ค่ะคำว่า epi มันแปลว่าเหนือกว่าหรือนอกเหนือไปจาก ศาสตร์นี้เลยศึกษาว่ามันมีอะไรมาควบคุมเหนือพันธุกรรมเราอีกทีหนึ่ง พวกสัญญาณจากสิ่งแวดล้อมทั้งภายใน เช่นความคิดอารมณ์ของเรา หรือจากภายนอกเช่น อาหารความเครียด สัญญาณพวกนี้แหละค่ะที่สามารถไปเปิดหรือปิดการทำงานของยีนได้ โดยที่ไม่ได้ไปเปลี่ยนรหัส ดี เอ็น เอ เดิมเลยนะคะ เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนเรามีสวิตช์ไฟหรี่ไฟประดับนะคะ เราปรับความสว่างได้โดยไม่ต้องไปยุ่งกับสายไฟข้างใน สัญญาณพวกนี้ก็เหมือนมือที่ไปหมุนสวิตช์นั่นแหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนมีตัวควบคุมการแสดงออกของยีนอีกทีหนึ่ง ถ้างั้นการทดลองชายสูงวัยกลุ่มนั้น พอกลับไปดูแล้วก็อาจจะอธิบายได้ว่าสภาพแวดล้อมกับคำคิดที่แอปเด็กของพวกเขานะครับ มันไปส่งสัญญาณ ไปหมุนสวิตช์เปิดยีนที่เกี่ยวกับการฟื้นฟูร่างกายให้ทำงานมากขึ้น อะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
มีความเป็นไปได้สูงมากเลยค่ะ มันคือการส่งสัญญาณแบบหนึ่งไปยังยีน หรือลองคิดในทางตรงกันข้ามก็ได้ค่ะ ผลของความเครียดเรื้อรัง เวลาเราเครียดนานๆ ร่างกายจะอยู่ในโหมดสู้หรือหนีตลอดเวลาใช่ไหมคะ ทีนี้ร่างกายก็จะทุ่มพลังงานทรัพยากรทั้งหมด ไปกับการเตรียมรับมือภัยคุกคาม จนไม่เหลือพอสำหรับการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ การสร้างภูมิคุ้มกัน หรือการเติบโตในระยะยาว เหมือนเราเอาเงินไปซื้ออาวุธหมด จนไม่มีเงินพัฒนาประเทศด้านอื่นนะคะ
อ๋อ เห็นภาพเลยครับ
ผลก็คือร่างกายก็จะอ่อนแอลง เสี่ยงต่อโรคต่างๆ มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโรควิตกกังวล ซึมเศร้า โรคหัวใจ เพราะมันเหมือนเราส่งสัญญาณลบๆ ไปกดการทำงานของยีนดีๆ แล้วไปกระตุ้นยีนที่ส่งผลเสียแทนค่ะ
ครับครับ ประเด็นนี้น่าคิดมากเลยครับ แล้วถ้าเป็นการส่งสัญญาณเชิงบวกบ้างล่ะครับ อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องการทดลองหรือว่าการผ่อนคลาย การทำสมาธิ รู้สึกว่าข้อมูลที่เราดูกันมาก็มีพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ มีงานวิจัยหลายชิ้นเลยที่ชี้ว่าการทำสมาธิเนี่ยสามารถเปลี่ยนการแสดงออกของยีนไปในทางบวกได้ แล้วก็เกิดขึ้นเร็วด้วยนะคะ บางงานวิจัยพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงของยีนเป็นพันๆตำแหน่งเลยนะ หลังฝึกแค่ แปด สัปดาห์ หรือบางการศึกษาบอกว่าแค่ทำสมาธิครั้งเดียวก็เห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างแล้ว ซึ่งการเปลี่ยนแปลงพวกนี้ก็จะไปช่วยเรื่องเสริมภูมิคุ้มกัน ลดการอักเสบ ลดผลกระทบจากความเครียดได้ค่ะ
โอ้โห แสดงว่าเอ่อข้อมูลทั้งหมดนี้ก็ลองบอกเราว่า จริง ๆ แล้วเรามีบทบาทในการกำหนดชะตาทางพันธุกรรมของตัวเอง มากกว่าที่เราเคยเข้าใจกันเยอะเลยนะครับ ความเชื่อของเราทัศนคติพฤติกรรมต่างๆ มันคือสัญญาณที่ส่งไปถึงยีนเราตลอดเวลาเลย
ถูกต้องที่สุดค่ะ มันคือการส่งสัญญาณแบบ epigenetics ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และนี่ก็คือพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคนนั่นเองค่ะ
ครับผม งั้นสรุปจากการสำรวจข้อมูลชุดนี้ก็คือ จิตใจของเรานี่เองที่เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ สามารถส่งอิทธิพลลึกลงไปถึงระดับการทำงานของยีนในร่างกายเราได้จริง ๆ
ค่ะ และนั่นก็นำมาสู่คำถามที่น่าสนใจให้เรากลับไปคิดต่อนะคะว่า ในเมื่อความคิดความรู้สึกของเรา มันส่งสัญญาณถึงยีนอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ แล้วในขณะนี้เรากำลังส่งสัญญาณแบบไหนให้กับร่างกายและยีนของเราอยู่ แล้วมันมีศักยภาพอะไรในตัวเราอีกบ้าง ที่อาจจะยังหลับไหลอยู่ รอแค่สภาวะภายในที่เหมาะสม เพื่อจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาทำงานอย่างเต็มที่